อืม เลิศ ปลานิลของเรา พี่น้องเดี๋ยวเด้อคุณนะนี่จ้าปลา ฮัลโหลสวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่กับช่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ Channel นะครับผมมือนี่ เฮาสิมาย่างป่าพี่น้องเผาป่าวันนี้เมนูเสนอเมนูเผาปลานิลตำบักหุ่งอยู่นาค่อยนะครับผมรายการอยากกินก็กินไม่อยากกินก็ไม่ต้องกินนะครับผมมากินเขาอยู่หน้าพี่น้องมือนี่สิเผาป่าจะเผาปลาเผาปลาเผาปลาเออหนีโควิดมาอยู่นานี่แหละ อืมเมื่อคืนนี่นอนหลับหลับตาลงคือพ่อ เผาปลานิ่นกับตำบักหุ่งข้าวเหนียวคุยใส่พี่น้องก็อีเสียบว่าก็เลยมื้อนี้ก็เลยนี่ล่ะ สิย่างปลาเผาปลานี่ล่ะพี่น้อง เหยียบปลา หอมบ่จ้าตุ้ย ไฟแรงมากอ่ะทุกคน
ดังไปสามชั่วโมงเลย
<laughs> ไฟแห้ง มือนี่เป็น feel แบบกินข้าว in the ทุ่งนา ทุ่งนา place my lovely place my the best place ลูกกับเมียนอนเว้น ผัวออกมากินข้าวอยู่หน้า หน้ากับหลังบ้านนี่แหละพี่น้องหลังออฟฟิศข่อยนี่ละ หลังออฟฟิศบ่ไก่นี่พี่น้อง มาฝานบักฮุงถาพอดีพี่น้องเอ้ย บักหอยก็มี สับบัลละกว่าบ้านเฮา กินข้าวอยู่หน้านี้โควิดได้ feel ขนาดพี่น้อง บางคนก็ว่าคิดฮอดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ที่ขาดการโชว์ฝีมือลีลามาหลายปีแล้ว นี่ละโควิดนี่ละสิพาเฮ็ดแนวกินแซ่บๆให้พี่น้องน้ำลายแตกนำ กินแบบบ้านหน้าบ้านหน้าเฮาพี่น้อง กินแบบบ้านหน้าบ้านหน้าเฮา พี่น้องอย่าลืมกดติดตามช่องให้เด้อพี่น้อง PYB Finland นะ มีแต่คนถามนะว่าสิเอาลูกอีกบ่ อยากเอาอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าอันคุณหมอเพิ่นว่าให้เอาหั่นละก็ยังว่าหั่นละพี่น้องก็ต้องถ่าเวลาสักก่อน เย็นๆเด้อพี่น้องเด้อ สบายอยู่ดอกพี่น้องบ่ค่อยได้เลี้ยงลูกก็ได้มีแต่ผู้นั้นผู้นี้เอาไปเลี้ยงซอยป้ามันก็มาเอาไปเลี้ยงซอยนาริตะก็ได้ ลูกข่อยหั่นนะ บ่ได้เลี้ยงหยังคือแต่มาถึงเมืองเขาดอก หิวนมมากก็กินนมแล้วก็นอนลูกข่อยแม่พี่น้อง ใครอยู่ มันเลี้ยงง่ายใหญ่มากเลี้ยงง่ายจังซี่บ่บุ ส่วนมากซุ่มมันซุ่มมัน ซุ่มมันเลี้ยงง่ายๆนี่ ไงมากบ่เนี่ย เบิ่งปากก่อนพี่น้อง ไหมแห้งบ่ ได้อยู่ เป็นพยาบาลได้ย้อนสมตำสมบักฮุงได้พี่น้องภาพใครเป็นพยาบาลฟินแลนด์ของคุณมือ นี่ละ เอาซ้ำนี่สักวานเพียบักพี่ข่อย สดๆจากสวนนะจ๊ะ อืมสวนตลาดเทศบาล สวนตลาดเทศบาล มาพี่น้อง ตำบักฮุงถาพอดีป่าบ้านสุก ตำมะละกอรอ กระเทียมงีมหนึ่ง สองงีมก็ได้ค่อยแซ่บ อานีมาโตะ ของแสบของนัว ใส่ไปรวด มือนี่ไม่ใช่ไรมันสิหวาน ไม่ใส่เยอะนะมันหวานพี่น้อง กินเผ็ดบ่ พี่น้อง ตำบักพริกพี่น้อง ตำพริกตำกระเทียมก่อน ใส่บักเขีย ใส่มะเขียใส่มะเขีย ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย ป้ายแดงเฮ็ดเส้น แฟนคลับพากันถือเลขแปดหนึ่ง แปดหนึ่งหนึ่งแปดเจ็ดสอง แฟนคลับพากันรวยประสันหมู่บ้านนี่พี่น้องเอ้ยสะอ่อนน้ำเพิ่น นาริตาให้โชคจริงๆนาริตาให้โชค ให้โชคแฟนคลับเมีย พากันถือเลขแสดงมันไหว อืมใส่เข้าไปรวด สนั่นมันไหว เอาบักนาวบักนาวคือบ่มีน้ำปะ ยั่วมาก ตำน้ำนัวก่อน อืมแซ่บ
<laughs> อีกแล้วน้ำตา
แซ่บแซ่บแซ่บ หุงใส่เลย ห้าวบาน เขาเจ้ายิ่งเอียงพี่น้อง ไปเบิดเลย ซิมเบิ่งกันบ่นี่ ซิมดู อืม แซ่บ อืม เลิศ สุดยอดเลย Amazing Thailand เผ็ดเปรี้ยวหวาน เผ็ดเปรี้ยวหวานใส่มะนาวนิดนึง ให้มันสมหน่อย โอ้ <laughs> ฟงให้กู บักหน้าฟงให้ฉัน มา เทตำมะหุง เทตำมะหุงยั่วๆแบบนี้
ยังจุก
น้ำไม่ขอย้ำผมพี่น้อง น้ำไปค่อนอยู่ทางเดียว มาพี่น้องเรียบร้อยเบิดแล้วผักก็มีครบทุกอย่างนี่ผักกระเฉดเม็ดผักกระเฉดนี่ นี่ เห็นบ่นี่บุ้ย มาเด้อฟินแลนด์เด้อ มาเด้อเมืองนอกเด้อ นี่เมืองนอกข้าวปุ้นก็มีนี่นี่นี่ข้าวปุ้นนี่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 ข้าวปุ้นเห็นบ่นี่ข้าวปุ้นนี่เป็นโลนี่เห็นบ่นี่ผักนี่นี่นี่เม็ดนี่ห้วยใส่ตะบะฮุงนี่ เข้ากันพี่น้องเบิ่งเนี่ย บุ้ย น้ำลายแต่น้ำลายเหย เอาปลาใส่ก่อนบัด ปลานิลของเรา โอ้ยพี่น้องเดี๋ยวเด้อคุณนะ สุดพลัง ปืดปืด น้ำลายแตก ศูนย์ เสียบลายกับศูนย์ เพียข้าวเหนียวข่อย ปืด พี่น้องซอยข่อยแน่ไปจะเสียเขาเถอะ มาพี่น้องโจ๊กข้าวเหนียวโจ๊กข้าวเหนียวโจ๊กข้าวเหนียว คุยแต่บอกฮุงปืดป่าเบิงคุยป่าเปิดป่าก่อนพี่น้อง นี่จ้าป้าด มาเด้อพี่น้องไทยอุดรเอ้ย ไทยอีสานเฮาก็ได้พี่น้องพุ่นนะเอาละ พุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะป้าด คนลุกคนพองพี่น้อง มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อ มากินกันกันพี่น้อง อืม อืม ฟินแห้ง เอี่ยม ไม่ว่ากับหลายหลาย แซ่บ อืม อืม มันแซ่บพี่น้อง มันมัน ไขมันท้องมัน กินน้ำก่อน <laughs> แค้น นี่ล่ะพี่น้อง สีทุกสีรวย สีรวยสิบล้านเศร้าล้านร้อยล้านกะซ้ำเก่ากะกินข้าวเหนียวคุยปลาแดกตำบะหุ่งดึงปลาให้กับพี่น้องเผาปลาเออ รวยซ้ำฟ้ากะกินปลาแดกปลาร้าคือเก่าพี่น้องของมันมักเนาะของมันมักของมันแซ่บอืมอาหารบ้านเฮาลืมบ่ได้ดอก เอาให้มีพี่น้องมื้อเนี่ยก็กินอิ่มคักแล้วนะครับผมเดี๋ยวทีมงานก็สิมากินต่อน้องตุ้ยน้องจูนะครับผมโอเคพี่น้องเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อยากให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทำเมนูอะไรนะครับผมอยากให้คอยเฮ็ดเมนูหยัง พิสดารเมนูแซ่บเมนูเสด็จนะครับผมพิมพ์เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาว่า อยากให้ผู้ใหญ่บ้านทำเมนูนั้นทำเมนูนี้นะครับผมพิมพ์เข้ามาเลยนะครับผมนำเสนอมาได้พี่น้องโอเคเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ ปั้นข้าวเหนียว แล้วบอกกับตัวเองว่า สู้ๆนะจ๊ะสวัสดีครับ